สวัสดีครับ มาทางแนวทางนำมื้อแลงนะครับ มื้อนี้ปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะครับ วันที่ 9 ยามมื้อแลงนะครับ มาเลี้ยงอาหารปู่นะครับผม ก็มารับชมรับฟังกันทางช่องเสี่ยเอกพารวยได้เลยครับเด้อ ครับ รับชมฟังกันเลยครับ ครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ รายชื่อสวดเสริมดวงมื้อนี้นะครับ นางนภาพันธ์ สุรลำครับ สวดเสริมดวงนะครับ เดี๋ยวใส่ปู่เพิ่นสวดให้นะครับเด้อ รายชื่อร่วมทำบุญครับผม คุณสุมาลี สอแจ้ง คุณลำดวน กัลยา คุณศรีสงคราม พรหมราช ซื้อพวงมาลัยนะครับผม ถวายภูมิใหม่ของปู่นะครับ คุณกิตติยา บุญสะอาด คุณวิรัต เดชวารี คุณสุภา เดชวารีนะครับ ครับ ให้ปู่เพิ่นเป่าให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับเนาะ มื้อนี้กำลังแต่งแนวกินให้ปู่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม ครับ มื้อนี้จัดเลี้ยงแนวกินให้ปู่นะครับเนาะ บรรยากาศ หลายอย่างครับผมมื้อนี้ นี่ตำปูม้านะครับ หลายอย่าง เป็นไก่ทอด ลูกชิ้นทอดครับผม ซูชินะครับผม แต่แนวเป็นตาแซ่บเนาะครับผม เดี๋ยวรับชมฟังข้างบนนะครับ ปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดนะครับเนาะ รายชื่อของอันเจ๊วันนะครับผม คุณพัฒคมล ปัดเฉียว คุณสุวรรณา อัมมาน คุณลำดวน คุณลำจวง คุณสุวรรณา อัมมาต คุณชาญชัย สารทา คุณหทัยทิพย์ ชูมา คุณรัชนี ไวยเกษตรกร คุณวีณา ยอดสง่า คุณนุพันธ์ ภูสวาย คุณนุพันธ์ภูเฉยๆนะครับ คุณออนอนงเคมีครับผม ครับ รายชื่อของเจ๊วันนะครับเนาะ อันนี้ช่องจังสีครับ อันนี้ให้นาคน้อยกับนาคใหญ่คนละ 500 บาทนะครับเด้อ อันนี้นาคน้อยกับนาคใหญ่คนละ 500 บาทครับ ครับ ฉีก
เอา มันคือฉีกมาหลายแต่บัดนี้ เอ้า
เงินหน่อยเสียบต้นเงินให้ปู่เงินหมื่น
อันนี้ให้คนขับรถนะครับ 500 บาท
อันนี้ก็คือ ครับผม รายชื่อนะครับ ว่าคุณไหม
ฝากไว้นำแม่ครู
ฝากไว้นำแม่ครู
ครับผม
เงินผู้เพิ่นฝาก
เที่ยงดา 300 บาท คุณ
ครับ คนขับรถ
พิมพ์พงษ์ 300 บาท คุณปิ้งสูงเนินนะครับเด้อ
ครับ
อันนี้แม่ครูต่างหาก
แม่หนูพันภู
เงินกับครบอยู่แล้วครับเด้อ บางทีก็หลงลืมไป ก็ตัวเงินก็สิอยู่นี่นะครับเนาะ เพิ่นฝากมา แล้วก็ 100 บาท
เดี๋ยวทอนให้พอ
อันหนึงถวายปู่ อันหนึงก็ลำปางเลียงนอก
แต่ดีนะมัน
ถวายพวงมาลัย10 พวง
เอ้ยพ่อสอยบ่เคยฟ้อนจักเที่ย
FC แตงโมนะครับ
มาท่องพอดีก็เลยให้ปู่ อยากให้ปู่เบิ่ง
ครับผม
เปิด
ใส่คันเดียว
เปิดดวงให้กับ FC ทุกคนนะครับ
FC
ถ่ายให้แม่ก่อนลูก
ถ่ายแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
ขอเพื่อ FC นี่แหละครับ
ผมถ่ายแล้ว
ที่วันแรกมัน
เพื่อ FC ทุกคน
ของเจวันมีอันใดสวดเสริมดวง เจ้าคนนะ
อันนี้เลย500
รายชื่อผู้ใด
คุณพิกุล
อ่านกับ
ขันธวุฒิ
ขอไปนะครับเด้อ
สวดเสริมดวง
ไอ้ลำปางเลียงนอกถวายพวงมาลัย
คุณปัทราชัยทะ
โอ้ยเข้ากระเป๋าเนาะ
อันนี้ผู้ใดก็ถวายพวงมาลัย
ไอ้ลำปาง
คุณกิติวัฒน์
ลำปางเลียงนอก
คำสงครับผม
เลี้ยงนอกเนาะค่ะเนาะเพิ่นรวมถวายพวงมาลัย10 พวง
ให้ปู่ลูกชายว่าจะผ่านวีซ่าบ่เนาะ
ค่ะเพิ่นบาเพิ่นบนไว้เนาะค่ะเนาะอันนี้
ทุกคนที่
ก็จะบนเป็นบนบะเนาะครับเนาะ
ปูลานี้จะน้อยนะครับเนาะ
ครับผม
นางลำปางบ่ค่ะนางสาวลำปางเลียงนอกนะคะเพิ่นถวายพวงมาลัยมา10 พวงนะคะฝากทั้งเจแตงโมมาเด้อค่ะเด้อแม่ครูได้รับไว้ให้เลยเด้อค่ะ
ครับผม
บนปูไว้จ้ะ
ครับบ้าบนครับผม
เพิ่นบาเพิ่นบนปูไว้
ครับผม
มีฝนตกบาน
ครับไปรับชมมาฟังปู่เพิ่นสิว่าจังไดนะครับเนาะ
อันนี้เนาะเอาเว้าจักหน่อยกัน
ครับ
พอเรียกกันวัดปูเททอง
ครับ
ค่ะวัดปูเททองก็สิได้เริ่มเฮ็ดมือเอื้อนมือเฮือนี่แหละค่ะเพราะว่าสิเอาปูสังกะจายขึ้น
ครับ
นี่ล่ะเฮาก็รวมกันไปผู้ละเล็กละน้อยแม่ครูก็สะสมไว้
ค่ะ
บัดนี้ก็อยากเฮ็ดให้มันแล้วหั้นนะเพราะว่าถ้าเอาขึ้นแล้วก็สิได้บูรณะพร้อมกันเลย อันใดมันหักคือแม่นหม่องขาเพิ่นมันชำรุดคือจังใดถ้าเอาขึ้นมาแล้วจังซี่นะมันบ่สมบูรณ์แม่นบ่
ค่ะ
คือเพราะว่ามันเป็นหินศิลาแลงอยู่ทางข้างล่างปูว่า ปูเททองเพิ่นเว้าเด้เนี่ยมันเป็นแต่เก่าแต่แก่มามันเป็นรูปเป็นร่างของเพิ่น ปู่ก็เลยเอาปูนเอาหยังไปแต้มไปต้อยมามันก็เลยเป็นรูปร่างคือจังของเพิ่นเพิ่นก็เลยสร้างเสริมมานำจักหน่อย
ครับ
แต่ว่าข้างล่างนี่ว่าเพิ่นนั่งอันสมาธิจังซี่นะ แต่ว่าช่วงขาเพิ่นมีอยู่ว่าซั่นปู่ว่าบัดนี้เพิ่นเอาขึ้นเที่ยนึงแล้วล่ะ เอาขึ้นเอารถมามาตักมาเอาโยกขึ้นก็หักว่าซั่นเพิ่นเฮ็ดแล้วมันบ่ได้
ค่ะ
บัดนี้แม่ครูเลยไปขอบุญบารมีเด้อปู่เอ้ยคันผู้ขามีบุญบารมีสิได้สร้างพญานาค พญานาคก็สร้างแล้วล่ะแล้วก็หอระฆังแม่ครูก็สร้างแล้วบัดนี้แต่ว่ามันบ่ทันสำเร็จบ่ทันแล้วมันค่าฝนตกอยู่ ที่ว่าสำเร็จบ่แนวอื่นเพราะว่าฝนตกคือจังมื้อนี้ก็ตกจังซี่เพิ่นก็ได้เฮ็ดเครื่องมือ
แม่
เพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้เนาะเพิ่นก็กำลังติดเกตให้ว่ารูปร่างหุ่นเพิ่นเรียบร้อยแล้วล่ะเหลือแต่ติดเกตองค์หนึงติดเกตแล้วองค์หนึงบ่ทันติดจังซี่นะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยได้เฮ็ดควบคู่กันไปหมายความว่าให้เอาพระสังกัจจายขึ้นมา เอาขึ้นมาแล้วก็พื้นมันก็สิได้ปูกระเบื้องจั่งซี้นะ ก็สิให้แล้วพร้อมกันเลยกับพญานาค
อ๋อ
จั่งซี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไปขอปู่ล่ะ มื้อนี้แม่ครูก็ไปแต่งขันห้า ก็เลยไปย่างเวียนรอบสามรอบ คือปู่ว่านั่นล่ะก็เลยว่าปู่เอ้ย
ค่ะ
ผู้ข้าขอได้เด้อปู่เอ้ย คันผู้ข้าสิมีบุญบารมี สิได้มีบุญร่วมสร้าง พาเอฟซีลูกหลานสายบุญปู่ได้ร่วมสร้าง ก็ขอให้ขึ้นเด้อปู่เด้อ อย่าให้มีอุปสรรคหยัง แม่ครูก็เลยอธิษฐาน ก็เลยว่าคันเป็นไปได้อยู่ดีมีแฮงเนาะ ถ้าฟ้าฝนบ่ตก บ่ตกแฮงปานใดก็พอเฮ็ดได้ ก็สิเริ่มมื้ออื่นมื้อฮือนี่ล่ะค่ะ เริ่มสิให้ช่าง แม่สิบอกสิกล่าว สิคารวะเพิ่น สิขอสิอัญเชิญ แล้วก็มอบหน้าที่ให้ช่าง
ค่ะ
บัดนี้ช่างเพิ่นก็สิดำเนิน ก็สิให้ปู่ใหญ่เฮาไปเปิดไปขอให้นั่นล่ะ เพราะว่าของหมู่นั่นก็ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ส่ำใดส่ำหนึ่งมันก็เป็นแต่ของแต่ปู่แต่ปู่แต่พ่อแต่แม่เฮามา เฮาก็บ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใด ก็สิมี เพิ่นก็สิมีอาถรรพ์ มีของดีเพิ่นอยู่หั่นล่ะ แต่ว่าเฮาผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นก็ได้ยินแต่เพิ่นเว้าแม่นบ่ล่ะ
ครับ
บัดนี้ถึงเวลาแม่ครูสิได้พาซอยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างก็นี่ล่ะ ก็เลยสิเอาขึ้นมา ก็เลยขอพรเพิ่นเด้อปู่เอ้ย ให้ได้เด้อ ก็เลยว่า แม่ครูเลยไปเบิ่งอยู่แขน
ค่ะ
ไปเห็น 94 คือเก่าแหม
คือเก่า
คือเก่า แม่ครูก็เลยซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่เด้อล่ะ
โอ้ ครับ
ก็เสี่ยงไว้ 9449
อันนี้คือแม่ครูแต่งขันห้าตาม
จ้า ที่ปู่ว่า แต่งขันห้า
อ๋อ ค่ะ แล้วก็ย่างอ้อม
แม่น ย่างอ้อมไปนำกันเด้กับหยังก็ไอ้ลากอันช่องหอมหวนพารวยน่ะ
ค่ะ
เพิ่นมี เพิ่นไปส่องให้อยู่
ครับ
ค่ะ
ไปส่องให้อยู่ แต่ว่าจักสิเห็นคือกันบ่เห็นก็บ่ฮู้ แต่แม่ครูเห็นอยู่หม่องแขนเพิ่นจังซี้ เห็น 94 คือเก่า
94 นะ
ตรง
อยู่บ่าไหล่เด้เนาะ เขาเอิ้น
ครับผม
เทียมบ่าไหล่ เออ บ่าไหล่
ครับ
แล้วแม่ครูเห็นเป็นจังซั่นล่ะ ก็เลยอธิษฐานว่าคันลูกหลานสิได้ซอยสร้างปู่เอ้ย ก็ออก 945 ให้มันแล้วมันทั่วซะ ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ อธิษฐาน คำอธิษฐานเนาะ
ครับ
บัดนี้ก็สินิมนต์ปู่ตาเพิ่นสิว่าจั่งใดบัดนี้ เพราะว่ามื้อนี้แม่ครูก็ไปขอไปกล่าวเพิ่นแล้วล่ะ
อ๋อ
เอาพระสังกัจจายน์ขึ้นแม่นบ่ลูกนะ
ครับ
ขึ้นยากไหมลูก ขอเท่านั้นบ่ได้เด้อลูกเด้อ
จ้า
ขอเท่านั้นบ่ได้ลูก แต่งพิธีเด้อลูก
ครับ
ต้องมีพิธีไหมลูก
จ้า ครับ
แต่งพิธีจั่งสิได้เด้อลูกเด้อ
ครับ
ผลไม้ก็มีเด้อลูกเด้อ
ครับ
แต่งผลไม้เก้าอย่างลูก
เก้าอย่าง ครับผม
ผลไม้เก้าอย่างเด้อลูกเด้อ
ครับ
บักพร้าวเก้าหน่วย เครื่องเก้าคือเก่าไหมลูก
บักพร้าวใส่เก้าหน่วยบ่ปู่
แม่น แม่น ผลไม้เก้าอย่างเด้อลูกเด้อ
จ้า
บักพร้าวเก้าหน่วย กล้วยเก้าหวีลูก
จ้า
กล้วยเก้าหวีลูก ธูปเก้าดอกลูก แต่งขันห้าขึ้นเด้อลูกเด้อ อีนางหล้าเด้อล่ะ ผู้สิพาว่าจั่งสิได้เด้อลูก
ครับ
จั่งซั้นบ่ขึ้นลูก ถ้าองค์ปู่ใหญ่มาเว้า บ่ได้คือกัน บ่ได้เด้อ
จ้า
มีอีนางหล้าต้องไปอ่อนลาบขาบยองต่อเพิ่นเด้อลูกเด้อ จั่งสิได้เด้อลูกขึ้นบ่ได้เด้อลูกเด้อ
ครับ
เพราะว่าคำปวารณาของเจ้าของเด้อลูกเด้อ เกี่ยวกับองค์เพิ่นเด้อลูก แม่นร่างทรงนั่นล่ะลูก สิได้ไปเด้อลูกเด้อ
ครับ
ต้องไปกล่าวไหมลูก ตั้งสัจจะพร้อมนะลูกเด้อ ถามว่าให้ปู่ใหญ่เว้าให้บ่ได้ลูก เว้าก็บ่ได้เด้อลูก อยู่ที่โตลูกเด้อลูก จั่งสิได้เด้อลูกเด้อ ถามว่าสิเฮ็ดมื้ออื่นมื้อฮือ มื้ออื่นบ่ได้ลูก
มื้ออื่นวันที่ 10 ปู่
บ่ได้ลูก วันที่ 11 เอา ลองเว้าลองเบิ่งเด้อลูกนะ
สาธุ
ครับผม
ปู่ชีปะขาวคือเก่าล่ะลูก สิได้ไปเปิดให้เด้อลูกเด้อ จั่งสิได้ลูก จั่งซั้นบ่ได้ลูก
มีอีหยังอีกบ่คะ ขันเบญ
มีลูก
เตรียมถวาย
มีลูก มี มี แต่งขันบักเบญนำ
ขันบักเบญเป็นคู่บ่ปู่
บายศรีเทพ
บายศรีเทพ จ้า
บายศรีเทพแล้วลูก บายศรีพรหมบ่เอา
บายศรีเทพ
บายศรีเทพลูก บายศรีปากซามก็บ่เอา เกี่ยวกับองค์เทพแล้วลูกเด้อ นั่นล่ะ รู้บ่เป็นหยังจั่งได้บายศรีเทพลูกนะ
บ่ฮู้แล้วพ่อเอ้ย มีพ่อหั่นน่ะสิบอกให้ ค่อยสิฮู้
เกี่ยวกับองค์เทพแล้วลูก
จ้า
ต้องไปคารวะเพิ่นนะลูก
จ้าพ่อ
นั่นน่ะลูก เป็นคำปวารณาขององค์เทพแล้วลูกนะ
จ้ะ
ได้สัญญากับเพิ่นแล้วลูก พ่อบอกได้เท่านี้แล้วลูก
ครับ
จ้า